สวัสดีค่ะ <laughs> Good afternoon ค่ะนักเรียนป .3 ทุกๆ คนเลยนะคะครูกุ้ง come back แล้วค่ะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษกันเถอะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเวลาใช่ไหมคะ ที่เราเคยเรียนไปว่า time is it นั่นเองมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนป .3 ทุกๆ คนนะคะ Good afternoon ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่อง clock นาฬิกานะคะ หรือกำลังเรียนเรื่องเวลาคือคำว่า time T I M E time แปลว่าเวลานะคะ เราจะถามเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่ก็คือ What time is it ก่อนที่นักเรียนจะรู้นะคะ เวลาตอบคำถามเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ตัวเลขทั้ง 12 ตัวนี้ก่อนนะคะ ว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าอย่างไร นักเรียนต้องจำให้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นใจความสำคัญในการเรียนเรื่องนาฬิกาเลยนะคะ one two three four five six seven eight nine 10 11 12. What time is it? ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ค่ะ เอามาดูนาฬิกาพร้อมๆกันเลย1โมงตรงค่ะ It's 1 o'clock. 2โมงแล้วค่ะ It's 2 o'clock. เข็มสั้นชี้เลข3ค่ะ It's 3 o'clock. 1 2 3 อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ It's 4 o'clock. It's 5 o'clock. It's 6 o'clock. 4 5 6. It's 7 o'clock. It's 8 o'clock. It's 9 o'clock. 7 8 9 นักเรียนฝึกอ่านไปด้วยเลยนะคะ It's 10 o'clock. It's 11 o'clock. It's 12 o'clock. 10 11 12. Now you try มาลองกันเลยค่ะนักเรียนให้นักเรียนอ่านเองนะคะอันนักเรียนฝึกเองเลยค่ะ สู้ๆค่ะนักเรียน 2โมงแล้วค่ะ ต่อไป3โมงว่าไงคะ 4โมงแล้วค่ะ 5โมงค่ะ 6โมงค่ะ ต่อไปค่ะ is สู้ๆค่ะ Seven, eight, nine ต่อไปค่ะ ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ ให้น้องๆฝึกอ่านออกเสียงนะคะ Very good ค่ะนักเรียน นักเรียนอ่านได้กันใช่ไหมคะ นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะมาดูการ์ตูนเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับเรื่องเวลาค่ะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ Story นิทานค่ะ
Story.
อันนี้มีซินเดอเรลล่านะคะแล้วมีคุณแม่กับลูกเลี้ยงเดินลงมา
What time is it?
What time is it? กี่โมงแล้ว
It's 12 o'clock.
It's 12 o'clock.
Time for lunch.
Time for lunch.
Cinderella, lunchtime.
Cinderella lunch time ก็คือ It's 12 o'clock. It's time for lunch. ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว lunch lunch ก็คืออาหารกลางวันนะคะ แล้วแม่เลี้ยงก็บอกว่า Cinderella lunch time ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว
Okay. Coming.
โอเค coming ได้ค่ะกำลังไป อย่างนี้นะคะ
What time is it?
อ่ะถามอีกแล้วกี่โมง What time is it?
It's 5:30.
It's 5:30.
It's party time.
It's 5:30 ก็คือ5โมง30นะคะ It's party time ก็คือได้เวลาปาร์ตี้แล้ว
Let's go.
Let's go ไปเถอะ
Please wait for me.
Please wait for me รอหนูด้วย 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 ไปกันหมดแล้วไม่มีใครรอเลยอ่ะนางฟ้ามาแล้วจ้า
Cinderella, close your eyes.
Cinderella, close your eyes. Cinderella หลับตาสิ ปริง
Open your eyes, please.
Open your eyes please. ลืมตาได้แล้วค่ะ
Wow, thanks.
Wow, thanks.
You're welcome.
ขอบคุณค่ะ
Party time, Cinderella.
You're welcome. Party time Cinderella คือไปปาร์ตี้ได้แล้วนะคะ You're welcome คือไม่เป็นไร อาจจะเจ้าชายค่ะ
Time for dancing.
Time for dancing ได้เวลาเต้นแล้ว
What time is it?
ถามอีกแล้วนะคะ What time is it? กี่โมงแล้วเนี่ย
It's 11 o'clock.
It's 11 o'clock เพิ่งจะ5ทุ่มเองนะคะ 11 คือเลข11ตอนกลางคืนค่ะ เลข11ตอนกลางคืนก็คือ5ทุ่มนั่นเอง
Oh no, it's late.
Oh no, it's late. ไม่นะ สายแล้วดึกแล้ว
Night.
Bye ไปละ
Please wait for me.
Please wait for me รอด้วย ลืมรองเท้าไว้ค่ะ
Story.
จบแล้วนะคะ เรื่องมันก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ก็คือเราจะสังเกตได้ว่านะคะมันจะมีคำว่า what time is it ก็คือเรื่องที่เราเรียนนะคะ แล้วก็มี it's time for ได้เวลาสำหรับจุดๆๆๆๆนะคะ การบ้านของนักเรียนวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ใบงาน Online ไปให้นักเรียนจดลงในสมุดนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวอย่างให้ดู ขอให้มีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ Goodbye.